สวัสดีครับคุณครูทุกท่านในบทนี้ ผมจะมาสรุปขั้นตอนการประเมินผลงานที่เกิด จากการปฏิบัติหน้าที่หรือการประเมินวท2พูดให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับก็คือการประเมินวท2รายปีทำยังไงบ้างมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ จะสรุปขั้นตอนการประเมินวท2ให้ท่านอีกครั้งหนึ่ง เอกสาร ไฟล์นำเสนอตัวนี้อยู่โฟลเดอร์07งานนำเสนอ04นะครับ ถ้าท่านเปิดเข้าไปเปิดไปดูพร้อมกันก็ได้นะครับมันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ ครับโฟลเดอร์ย้ำอีกครั้งครับ07งานนำเสนอ04ครับ ขั้นตอนการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ หรือว่าวท2รายปีนะครับ ได้สรุปไป7ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่1ขั้นเตรียมตัวนะครับ ท่านเตรียมตัวเตรียมเอกสารประกอบ13ตัวชี้วัด ให้พร้อมสมบูรณ์สำหรับการขอรับการประเมิน ครั้งที่1อย่างที่บอกนะครับ การประเมินครั้งที่1ก็สิ้นภาคเรียนที่1ผอ.ประเมินท่านเดียวประเมินเพื่อแนะนำและพัฒนางานนะครับ ครั้งที่2สิ้นปีการศึกษานั้นๆก็คือหลัง15พฤษภาคมของปีการศึกษานั้นๆมาเริ่มขั้นตอนที่2เลยครับขั้นตอนที่2เสนอบันทึก เมื่อพร้อม ทำบันทึกข้อความเสนอต่อผอ.โรงเรียนนะครับโดยแนบเอกสารคือวท2ที่ประเมินตนเองแล้ว ต่อผอ.โรงเรียนเพื่อขอรับการประเมินผลงาน เอกสาร อันนี้คือตัวอย่างเอกสารที่จะ ยื่นประเมินในเทอมที่1ตามนี้นะครับ1ก็คือบันทึกข้อความเสนอผอ.เพื่อขอรับการประเมิน2แบบบันทึก ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ในภาคเรียนที่1อันนี้กรณีภาคเรียนที่1นะครับอาจารย์นะครับ เอกสารตาม13ตัวชี้วัด13แฟ้มผอ.มาประเมินท่านเดียว ประเมินเพื่อแนะนำและพัฒนางานนะครับลงวันที่11ตุลาคม ก็คือสิ้นภาคเรียนที่1นั่นแหละนะครับ ปี2563ลงวันที่14พย2563เป็นต้นไปนะครับ ต่อนะครับ เอกสารที่ส่ง การประเมินวท2เมื่อสิ้นภาคเรียนที่2หรือการประเมินภาพรวมทั้งปีหรือรายปีส่งตามนี้ครับ นะครับส่งตามนี้1อาจารย์ก็ส่งตามนี้เลยบันทึกข้อความเสนอต่อผอ.โรงเรียนนะครับเพื่อขอประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ข้อ2ท่านผู้อำนวยการก็จะแต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรอง3ท่านนะครับก็คือคำสั่งกรรมการผอ.เป็นคนแต่งตั้ง กรรมการทั้ง3ท่านอย่างที่บอกไม่กำหนดเอก <coughs> ไม่กำหนดคศไม่กำหนดว่ากี่ท่าน อย่างน้อย3ท่าน อยู่ที่พอเห็นชอบเห็นสมควรด้วยนะครับ แบบประเมินนะครับ ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่หรือแบบรายงานนั่นแหละนะครับก็คือวท2นั่นแหละ อย่างที่3แบบรายงานนะครับแบบที่4อย่างที่4เอกสารตาม13ตัวชี้วัดหรือ13แฟ้มที่เราทำไว้นะครับ ตามนี้นะครับ <coughs> ขั้นตอนที่3ครับท่านอาจารย์ เมื่อผอ.ได้รับคำสั่งแล้วขั้นตอนที่3ผอ.จะแต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองเอกสารหลักฐานนะครับผอ.แต่งตั้งครูในโรงเรียนที่เหมาะสมจำนวน3ท่านเพื่อขอรับ เพื่อเป็นกรรมการตรวจสอบและกลั่นกรองผลงาน จะเป็นครูในโรงเรียนทั้งหมดก็ได้หรือต่างโรงเรียนก็ได้กรณีโรงเรียนขนาดเล็กมีครูไม่พอ ขอต่างโรงเรียนได้ นะครับกรณีขอต่างโรงเรียนได้พูดไปแล้วว่าให้ไม่ได้ออกเป็นคำสั่ง ออกเป็นประกาศแต่งตั้ง กรรมการนะครับขั้นตอนที่4ขั้นตรวจสอบ กรรมการดำเนินการตรวจสอบและกลั่นกรองผลงานว่าเป็นไปตามที่ครูหรือเราประเมินตัวเองมาหรือไม่นะครับ ขั้นตอนที่5เสนอความเห็น คณะกรรมการทั้ง3ท่าน ก็จะลงความเห็นเสนอต่อผอ.โรงเรียนนะครับ ขั้นตอนที่6อันนี้คือคุณสมบัติผู้ขอประเมินนะครับมีกำหนดชัดเจนในคู่มือว21ขั้นตอนที่6ผอ.ประเมินนะครับผอ.ก็จะประเมินให้คะแนน ในวท2นะครับการให้คะแนนในวท2รายปีคิดคะแนนจริง ผ่านไม่ผ่านอยู่ใน การประเมินรายปีนี้ ครั้งที่1ไม่คิดคะแนนจริง แต่ครั้งที่2คิดคะแนนจริงผ่านไม่ผ่านอยู่รายปีนี้หรือภาพรวมทั้งปีนะครับผอ.ก็จะให้คะแนนทั้ง13ตัวชี้วัดในแบบรายงานคือแบบวท2หลังจากนั้น ท่านผอ.ก็จะรับรองเอกสารภาคผนวกทั้งหมด หรือเรียกง่ายว่าเซ็นสด ครับรับรองสำเนาทุกแผ่นนั่นแหละนะครับในภาคผนวกทุกแผ่นเลย ตัวจริงทั้งหมดนะครับวท2คศ2 2เล่มคศ3ก็2เล่ม จะส่งคศ4คศ5วท2 4เล่มนะครับ เพราะฉะนั้น อาจารย์วางแผนให้ดีนะครับทำให้ครบตามที่เขากำหนดด้วย ขั้นตอนที่7ขั้นตอนการเก็บผล เมื่อผอ.ลงนามประเมินรับรองเอกสาร เสร็จเรียบร้อย ตามหลักเกณฑ์ว21เขาให้เก็บเอกสารหลักฐานไว้ที่โรงเรียน1ชุด เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เก็บสำเนาไว้ได้แนะนำว่าอาจารย์เก็บตัวจริงไว้กับตนเองทำ2เล่มคศ2และคศ3ย้ำอีกครั้งหนึ่งคศ4 4เล่มคศ5ก็4เล่มเช่นกันนะครับทำแบบนี้กี่ปีครับ ทำแบบนี้ประเมินแบบนี้5ปี นะครับ5ปีการศึกษา ประเมินปีที่1เสร็จไม่ต้องส่งเขตปีที่2เสร็จไม่ต้องส่งเขต ทำแบบนี้ทั้ง5ปีเก็บไว้ที่โรงเรียนทั้งหมด หลังจากนั้นทำวท2 5ปีแล้วเสร็จ ถึงขั้นตอนที่อาจารย์จะทำวท1ถูกไหมครับหลังจากทำวท1เสร็จ เราก็สรุปคะแนนวท3นะครับหลังจากทำวท3เสร็จ เราก็จะทำอะไรครับอาจารย์ ขั้น เราก็จะรวบรวมเอกสารทั้งหมด นะครับรวบรวมเอกสารทั้งหมดเข้าเล่มเลยทีนี้ ผู้ขอรับการประเมินขอรับข้อเสนอแนะและเตรียมปรับปรุงเอกสารเพื่อส่งเขตพื้นที่ครับอาจารย์ โดยเราต้องจัดเตรียมเอกสารตามนี้นะครับวฐ1จำนวน2เล่มวฐ2 5 ปีการศึกษาปีการศึกษาละ2เล่มก็เป็น10เล่มถูกไหมครับวฐ3อีก2เล่มทั้งหมด14เล่มสำหรับคศ2และคศ3ดูตัวหนังสือสีแดงนะครับ รวม14เล่ม ล็อกบุ๊ก5 ปีการศึกษาอาจารย์ต้องถามเขตนะครับบอกตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่า เขาให้ส่งหรือไม่ล็อกบุ๊กหรือบางเขตเขาให้ส่งทีซาอาจารย์ก็ส่งทีซาตามเขา ตัวอย่างมีให้หมดแล้วนะครับ logbook อยู่ในโฟลเดอร์29 ทีซา ก็มีตัวอย่างให้นะครับอยู่ในโฟลเดอร์31นะครับ30 31นะครับคศ4คศ5นะครับ10 28เล่มนะครับเท่าตัวนะครับเท่าตัว อันนี้คือหน้าตาของนำส่งตัวอย่างนำส่ง เอกสารที่แนบตอนที่ผมส่ง ครับ5 ปีการศึกษา ขั้นตอนที่9นะครับส่งหน่วยงานสูงกว่าระดับโรงเรียนก็คือเตรียมส่งเขตนั่นเองนะครับ อาจารย์ก็ต้องทำนำส่งถูกไหมเวลาจะส่งเขตนะครับ ทำนำส่งเสร็จเข้าเล่มเอกสารทุกอย่างเสร็จใส่กล่อง อาจารย์ก็ติดข้อมูลของตนเองข้างกล่อง ติดเบอร์โทร ด้วยครับเผื่อเขตเขาขอดูเอกสารเพิ่มเติมขอเอกสารหลักฐานเพิ่มเติม หลังจากที่ทำนำส่งเขตพื้นที่เสร็จเขตพื้นที่เขา เรียกว่าตั้งกรรมการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือผิดพลาด เขตพื้นที่เขาสามารถขอดูเอกสารเพิ่มเติมได้ นะครับเขาขออะไรอาจารย์ก็ให้ตามนั้นนะครับ หลังจากผ่านเขตพื้นที่เรียบร้อยแล้วเขตพื้นที่เขาจะส่งต่อเองนะครับ ส่งไปที่สทจ.สทจ.เขาก็จะแต่งตั้งกรรมการ2ชุดชุดเล็กเขาเรียกว่าชุดอนะครับชุดอชุดเล็กอกสจเขาเรียกชุดเล็กชุดเล็กนะครับ หลังจากผ่านชุดเล็กเรียบร้อยแล้วเขาก็จะส่งต่อชุดใหญ่ชุดกสจ หรือจะเขาอาจจะเรียกว่าชุดอหรือชุดกอย่างนี้นะครับ หลังจากผ่านชุดใหญ่เรียบร้อยแล้วเนี่ยตรงนี้ ถ้าผลงานของอาจารย์ หรือของคุณครูไม่มีข้อผิดพลาด เขาก็จะส่งต่อไปตรงคนนี้ครับ ศึกษาธิการจังหวัด เป็นคนลง คำสั่งอนุมัติ คำสั่งคศ2และคศ3ของท่าน ก็คือผู้มีอำนาจตามมาตรา 53 เดิมทีเป็นผอ.เขต แต่ปัจจุบันคือศึกษาธิการจังหวัดนั้นๆ เพราะฉะนั้นคศ2คศ3จบที่ไหนครับ จบที่จังหวัด นะครับสำหรับคศ4คศ5ส่งผลงานวิชาการ ไปที่กคศ4ชุดนะครับ4เล่ม4ชุด เพราะฉะนั้น ในส่วนของคศ4และคศ5ส่งผลงานทั้งหมดไปที่กคศ อาจารย์ก็มีให้ครบ4ชุด นะครับ จากการโทรสอบถามกคศ มีครูในทีมงานเราส่งไปแล้วนะครับ เขาก็จะให้ส่งวท1และวท3อย่างละ4เล่ม ผลงานวิชาการเรื่องที่1 4เล่ม ผลงานวิชาการเรื่องที่2อีก4เล่ม แล้วก็ทำนำส่งจากกสจ ไปที่กคศนั่นเองนะครับ ถ้าผลงานวิชาการของท่านผ่าน ทั้งสองเรื่อง กคศเขาก็จะแต่งตั้งคณะกรรมการอ่าน พูดง่ายๆคนอ่านเนี่ยครับ คนอ่านวิจัยของท่านนั่นแหละ เขาก็จะแต่งตั้งคนอ่าน3ท่าน ส่วนมากนะครับ ก็จะเป็นอาจารย์จากมหาลัยทั้งหมด รสดรทั้งหมด ครับ สมมุติว่าผลงานท่านผ่าน คนที่แต่งตั้งท่านก็คือคศ4นะครับ ก็คือศึกษาธิการจังหวัดนี่แหละ เป็นคนแต่งตั้ง ถ้าเป็นคศ5ก็จะทูลเกล้าเสนอ นะขอนะครับ เพราะฉะนั้นฝากอาจารย์วางแผนให้ดี นะครับ การประเมินวท2ทั้ง 5 ปี การเก็บคุณสมบัติ ทั้งหมดทั้งมวล อาจารย์ต้องวางแผนล่วงหน้า ศึกษาเกณฑ์ เก็บคุณสมบัติ จัดเก็บเอกสารเป็นระบบ ครบที่ปรึกษา พาพบชัยไปกว่าครึ่งครับ ทีนี้ ฝากทิ้งท้ายนะครับ สำหรับคุณครูที่มีข้อคำถาม แต่ละคนแต่ละท่านจะเจอปัญหาต่างกัน อันนี้คือเบอร์กสท่านสามารถสอบถามไปได้นะครับ ตัวหนังสือสีแดงนะครับ อาจารย์ตัวนี้เบอร์กคสสองเบอร์นี้นะครับ ท่านสามารถโทรสอบถามได้ เบอร์กคส เขาก็จะให้คำแนะนำนะครับ ฝากการเก็บงานนะฝากไปแล้วนะครับ ก็ <coughs> การประเมินคศ2คศ3หรือคศ4ก็ตามอาจารย์ต้องวางแผนให้ดีนะครับสำหรับทีมงานเรานะครับ ก็ได้จัดอบรมทั่วประเทศนะครับก็50กว่ารุ่น นะครับก็ มีคนผ่านกับทีมงานทั้งหมดณปัจจุบัน23ท่าน นะครับ ก็ เชื่อแน่ว่าถ้าท่านเก็บงานตามที่เราแนะนำ นะครับถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดท่านก็จะผ่านตามเกณฑ์ที่กสกำหนด หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเรียนออนไลน์นะที่เราจะทำขึ้นคงเป็นประโยชน์กับคุณครูทุกท่าน ก็ขอให้ครูทุกท่าน นะครับผ่านการประเมินว21ตามคศที่ท่านมุ่งหวัง ไว้ทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับโชคดีครับ